ทุกวันนะผมจะใช้เจ้าตัว Boardview เนี่ยในการ ดูตำแหน่งของอุปกรณ์นะครับ จนไม่มีอยู่วันหนึ่งนะครับ หลังจาก Windows 10 มันอัปเดตปุ๊บนะครับ ไอ้เจ้าตัวนี้มันก็ใช้ไม่ได้เลยเนี่ย อ้าวแล้วทำไงล่ะ ก็ต้องมา แก้นะครับ แก้ตัว definition ของ ตัว Antivirus ให้มัน ยกเว้นนะครับเอาเจ้าตัว Boardview ตัวเนี้ยให้มันข้ามไปนะครับ มันก็จะแก้ปัญหาได้ระดับหนึ่ง มันจะขึ้นมาเนี่ยไม่ให้ใช้นะเนี่ย จะขึ้นมาแบบเนี้ย คลิกยังไงก็ จะขึ้น นะครับ หลังจาก Antivirus มันทำงานแล้วเนี่ย จริงๆมันไม่ใช่ไวรัสนะครับ เพราะว่าผมใช้อยู่ทุกวันนะฮะ มันฉลาดเกินนะครับ บางทีบางครั้งมันก็ <laughs> ไม่ได้เรื่องครับ นี่ฮะ มันจะเป็นอย่างนี้คลิกปุ๊บนะ แวบเดียวแวบหายนะที่มันเป็นนะ เพราะว่า โดน Security มันบล็อกเอาไว้ของ Windows บล็อก กดยังไงยังไงก็ไม่ได้ครับ จะคลิกขวา Run Admin ไม่ได้นะฮะ โดนบล็อกหมดนะฮะ บล็อกตลอด อันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่ามันหายแวบหายแวบอย่างเงี้ย เกิดจากตัว Windows 10 ตัว Security มันบล็อกเอาไว้เราต้องแก้นะครับตัวเนี้ย นะครับ คุณจะทำยังไงจะลงใหม่หรืออะไรยังไงเนี่ย ไม่หายครับ ทำไงก็ไม่หาย มา Set Compatible นะฮะ อะไรยังไง ไม่หายนะฮะเห็นไหมไม่หายเลย เนี่ย มันไงอ่ะมันมีหลายตัวที่มันเป็นขนาดอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราต้องไปแก้มันนะครับ ไอ้เจ้าตัวโฟลเดอร์ตัวนี้ครับ ไม่ใช้เลยนะครับ ติดตั้งใหม่นะครับ ทีนี้ มันจะขึ้นมาแบบนี้นะนี่เลยเนี่ย จะโดนบล็อกนะครับ เป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะ มันใช้ไม่ได้ ทีนี้ต้องมานะครับ คลิกตรง Security เนี่ยมานะครับ ลากมาข้างล่าง มา Manage นะครับ Manage Setting เห็นไหมครับนี่อยู่ตรงนี้นะ พอมันคลิกเข้าไปเนี่ยไอตัวข้างบนอย่าไปยุ่งกับมันนะครับ ลากมาข้างล่างมา Add Execution นะฮะ ดูตรง Execution Add File นะครับ โฟลเดอร์ที่เราติดตั้งโปรแกรมใหม่นะครับ ไอตัวนั้นลืมทิ้งไปเลยนะครับ มันบล็อกไว้แล้ว ตัวนั้นอาจจะต้องลบทิ้งไปเราเอา นะครับ ตอบโอเคไป นะครับ ทีนี้อ่ะลองเปิดใหม่ดูนะ จะได้ไหมน่ะขึ้นมาแล้วครับตัวนี้ นี่ครับ มันถึงกลับมาใช้ชีวิตแบบปกติ ดูตำแหน่งของอุปกรณ์ได้นะครับ ว่าเจ้าสีตัวเล็กๆตัวน้อยเนี่ยบางครั้งมันไม่ได้บอกไว้ในบอร์ดนะครับครับ ติดตามเลยนะครับ สวัสดีครับ